อ่านักเรียนลองคิดเลยอย่าอย่าอย่าเพิ่งใช้เครื่องคิดเลขนะ ลองใช้มือในการทด
สองร้อยสี่สิบคูณสี่
คูณอะไรเอ่ยอ่าบางคนคูณสี่อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนด้วย
สองร้อยสี่สิบ
อ่าตันบอกคนสี่เอาคนอื่นอาจจะคิด มากกว่านั้นเอ้าแตงโมมาละ
เสียงมันมีเลยถูกไหม เป็นเสาเดินเป็นเสาเสาไง
สองร้อยสี่สิบอะไร
โอ้ เวลาโอ้โหมันเป็นยังไง โอ้มันไม่เอาพ่อ
เฟสได้อะไรเอ่ย
ไม่
เฟสได้อะไร
ออกไป
สี่สี่
มองอยู่เลย
สิบสองแปด สี่สี่สี่
แต่ถ้าใครคิดได้ก็ลองทำล่วงหน้าก่อนครูเลยก็ได้นะ ทำข้ามครูไปก่อนก็ได้
สี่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 สองแปดแปดแปด มาแล้ว
ครับ
สอง ศูนย์ศูนย์สองสี่แปด
อืม
สองสองสี่ ดึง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 
อ่ะ บางคนได้ละเดี๋ยว คูณแปดใช่ไหม
คู
คนอื่นไม่อยากคนอื่นไม่อยากเห็นไหม คูณเท่าไหร่แน่
คูณสี่
สองร้อยสี่สิบคูณสี่จะได้เก้าหกศูนย์นะ มัน
คูณสี่
อ่าลองดูนะบางคนคูณแปดบางคนคูณสี่เอาครูเอาสี่ก่อนละ สองร้อยสี่สิบ คูณสี่
เลขดูดิดูไหน
อ่าเราก็ลองมาทดดูครับ สี่ศูนย์ได้ศูนย์ สี่สี่สิบหกทดหนึ่ง สี่สองแปดเป็นเก้าเฮ้ย ตรงวะ เก้าร้อยหกสิบเป๊ะเลย นี่ นะครับเก้าร้อยหกสิบเป๊ะเลยแสดงว่า เราใช้อะไรเอ่ย
ยูทูบ
เออใช้สี่ อ่าใช้สี่ก็เป็น เก้า หก ศูนย์ อ่า เก้าศูนย์เอาทำไมอ่ะลบกันใช่ไหมครับ ลบกันก็จะเหลือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ามันก็คือตัวเศษแต่คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ่า อ่า ยี่สิบสี่ นะครับ ไตตันรู้ไหมว่าไตตันผิดตรงไหนไตตันอาจจะคูณผิดก็ได้ถ้าใส่แปดเนาะ
ค่ะ
นะครูบอกแล้วผิดไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้ว่าเราผิดตรงไหน นะ
เหรอ
ครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ออกตรงนี้ เดี๋ยวว่า อ่า ดูซิ อ่า ให้ลอกไป อันนี้คือเป็นการตรวจคำตอบนะครับ การทำก็ทำอย่างนี้เลย ทำขั้นตอนแบบเขาเลยครับ หารเสร็จตรวจคำตอบ แต่การหารของตัวอย่างอันเนี้ย นักเรียนตรงเนี้ยนักเรียนไม่ต้องไปทำก็ได้ นักเรียนไปทดข้างนอก ทดตรงช่องนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าทดข้างหลังก็ได้ นะ อ่าอันนี้ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวจะงง เห็นไหม
ครูป้าหนูทำแล้ว
โอเคทำแล้วก็รอเพื่อนก่อนทำถูกหรือเปล่า
ถูกแน่นอน
เออ
เหลืออยู่หน้าเดียวภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษพรุ่งนี้ อ่าวันนี้อาจารย์
โอเค เหลืออยู่หน้าเดียวเหลืออยู่หน้าเดียว
หน้าที่มันเป็นประโยคเยอะๆใช่ไหมครับ ที่เป็นคำถามภาษาอังกฤษอะเนาะ อันนี้ก็ใส่เครื่องหมายลบซะนะ เราจะได้รู้อ่าอันนี้ก็ลบกันซะ อ่าบางตัวอย่างเขาไม่เขียนลบให้เรา นะขีดทรงขีดเส้นนะขีดให้มันเรียบร้อยนะ
เห็น
ไหนอะ
เรียน
เดี๋ยวก็ไม่ใช่
เอ้นี่ของ Dream เออของติ อ่าของติโอ้ทำเรียบร้อยดีมาก
อาบน้ำ
โอเคอย่างนี้แหละนะต้องการเขียนเขียนข้างหลังมาให้ครูดูดู โอเคโอเคเยี่ยม นี่ของ ใคร เฟซเหรอเฟซหรือภูมิ โอเค โอ้เยี่ยม แต่เราเขียนในกระดาษทดเหรอ ไม่ต้องเขียนในกระดาษทดนะเขียนในใบงานหลังของครูอะเขียนมาเลย อืม
อืม
อ่ะ
คิดเหมือนกัน
อะไรนะ จดเสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วนะนี่มันก็คือใบงานคณิตศาสตร์นั่นแหละครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียน นักเรียนก็ น่าจะทำ พวกนี้ได้ละ นะ น่าจะทำพวกนี้ได้ละ นี่น่าจะทำพวกนี้ได้ครูให้ไปสามแผ่นใช่ไหมครับสามแผ่น จริงๆอ่ะมันถ้ายิ่งหลักเยอะเนี่ย มันจะหารง่ายกว่าเพราะมันทำได้สั้นกว่า
ไม่ตาย
แต่นักเรียนต้องไปตั้งให้เป็นนะตั้งให้เป็น ถ้านักเรียนคูณได้เป็นตั้งไม่เป็นนักเรียนก็จะผิดนะบางคนไปคูณผิดตัวเนี้ย มันก็จะผิดทั้งหมดเลยนะ
ข้อสอบไหนเอามา
ฝึก ฝึกการคูณฝึกการคูณ อ่ะโอเค <coughs> อ่าวันนี้ ก็ได้ฝึกเรื่องการหารยาวสามหลัก นะสามหลัก เดี๋ยวเราจะได้ข้ามไปบทใหม่เพราะเพราะเรื่องการคูณการหารเนี่ยมันอยู่บทนี้ นานแล้ว นะนักเรียนก็พยายามฝึกทักษะตัวเองเนาะ ส่วนพรุ่งนี้ <coughs> เดี๋ยวครูจะเปิดใบงานให้ดูก่อน พรุ่งนี้ เป็น อังกฤษ กับภาษาไทยใช่ไหมครับ เอ่ออังกฤษกับภาษาไทย อ่ะเดี๋ยวครูพูดถึงถึงภาษาไทยก่อน ทันครูไหมทันครูไหม ทันนะ
เห็นไหม
วางวางไว้ก่อนก็ได้ใครใครที่ทำอยู่ก็วางไว้ก่อนนะ อ่าครูขออธิบายเรื่องภาษาไทยก่อน ภาษาไทยเนี่ยมันเป็นโจทย์เอ่อแบบฝึกหัดอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมา ต้องเรียนดูตรงนี้ก่อน คำพ้องรูป อ่าคำพ้องรูป ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นคำ พ้องเสียงใช่ไหมครับ อ่ามันก็จะอยู่ในบท ในเรื่องมหัศจรรย์การสร้างสรรค์งานเนี่ย หรือใน ลองไปดูว่าคำพ้องรูปมันเป็นยังไงนะทำความเข้าใจก่อนเข้าเรียนก็ได้ พ้องรูปก็คือเขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันนะพูดง่ายๆ เขียนเหมือนกัน แต่ความหมายต่างกัน นะ
ทำไม่ได้จริง
เช่นภาษาบ้านครูเนี่ยมองเนี่ยมองถ้าคนไทยเนี่ยมองไปว่าดูใช่ไหม มองไปว่าดู
อยากรู้
อ่าแต่ถ้าเป็นภาษาบ้านครูมองก็อาจจะเป็นตาข่ายดักปลาอย่างเงี้ย
ตัดข้อสอบ
ไหน
เนี่ยเขียนเหมือนกัน นะ แต่ ความหมายต่างกัน
ไหน
นะครับ
ก็นะ
นี่คือพ้องรูป ส่วนอันที่สอง
ก็ส่งมานะ
พ้องเสียง เดี๋ยวครูเปิดให้ดูกันนะ
หมูแพงไทย
นี่พ้องเสียง คำพ้องเสียงเห็นไหมครับ เขียนต่างกัน เขียนต่างกัน เป็นคำที่เขียนต่างกัน ความหมายก็ต่างกัน นะ เขียนต่างกันความหมายต่างกันด้วย
สามนาที
เช่นนี่เห็นไหมครับ
ใจดี
คุณยายเก็บดอกพุธพุธอันเนี้ยมันมีหลายพุธมากเลย อันนี้พุธหมายถึงพุธคือวันใช่ไหมครับ วันจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ
เออ อันนี้คือวัน นะอันนี้พุธอะไรอ่ะ พุธก็คือพระพุทธใช่ไหมครับ พระพุทธ อ่าอันนี้พุธอีกแบบนึงคือพุธอะไร เนี่ยมันเราต้องเอาคำสามคำหลังเนี่ย มาใส่ให้ถูกว่า มันควรจะเป็นพุธอะไร นะครับ แต่ถ้านักเรียนได้สองคำนักเรียนนักเรียนก็รู้เลยว่าอีกคำนึงอ่ะมันคืออะไรอ่ะสมมติอันเนี้ยพุธคือวันใช่ไหมเราก็มาใส่ละวันอ่าอีกอันนึงก็เป็นพระพุทธใช่ไหมครับ เราก็ใส่ละอ่าเราได้สองอันสุดท้ายคำว่าพุธอันสุดท้ายเราก็แน่นอน ดอกพุธเราก็จะมาใส่อย่างนี้ นะไม่ต้องมาโยงเป็นครูนะเขียนเอาเขียนเอานะครับ นี่คือคำพ้องเสียงนะทำความเข้าใจ ส่วนอังกฤษ เดี๋ยวค่อยอธิบายพวกนี้แล้วกันเนาะ เนาะ โอเค อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมวันนี้มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอผู้ปกครองมีใครสงสัยอะไรไหมครับ เออมีอยากมีอะไรให้
ครู
อยากแก้ไขไหมครับผม
ครูครับ
ครับครับ
ตับ
คุณครู
ครับผมครับอ่าพ่อแตงโมครับ
โคตรโค
ครับพ่อแตงโม ได้ยินไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ
พ่อแตงโม
ใครโทรเข้ามา
พ่อแตงโม ตะกี้พ่อแตงโมเรียกครู
สร้างเสร็จยัง
พ่อแตงโมครับ ได้ยินไหม อ้าวหลุดไปละ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ อ่า อยากให้เสริมตรงไหนบอกนะครับเดี๋ยวครูจะ